เกิดขึ้นคือเมื่อคุณทำเป้าหมายอันนี้ได้ แล้ว
สวัสดีครับ
คุณก็ได้รางวัลมาโดยการที่
มาคุยกันต่อนะครับ
อธิบายได้ชัดเจนว่ารางวัลเนี้ยมันมาจาก
ชุดนี้จะเป็นอีกชุดหนึ่งต่อจากเทปที่หนึ่งนะครับที่เคยลงไปก่อนหน้านี้
พฤติกรรมที่ทำให้เป้าหมายนั้นทำได้ ก็สามารถที่จะสร้างแรงจูงใจให้กัน
ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง ที่เป็น
แล้วก็เกิดเป็น
รวม
ลักษณะนิสัยที่จะทำพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ย
พระ นะฮะพระพิมพ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ให้ ให้ต่อเนื่องได้ครับ
แต่ท่านจะได้สร้าง
ในเรื่อง ก็คือบอกว่า
เองไหม อันนั้นเราไม่แน่ใจจากข้อมูลที่ได้มาจากใน
เวลาที่เรา
Google นะครับ
เลี้ยงเลี้ยงดูลูกนะครับ
ที่อ้างอิงถึงวัดบวรก็จะเป็นทหารราชองครักษ์
ก็บอกว่า ก็ ขอบใจรางวัล
ในวาระต่างๆขออนุญาตจัดสร้าง
ได้เต็มที่รางวัลเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวจะมีรางวัลให้อะไรอย่างนี้นะครับ
นะครับ ขอมวลสาร
อย่างเนี้ยสิ่งความคิดที่เกิดขึ้นก็คือ
ในบางข้อมูลที่ผมได้มาก็ หลังจากจัดสร้างเสร็จแล้วก็มีการวางจำหน่ายที่วัดบวร
เห็นว่า ก็รอไปตั้งนานกว่าจะของ
นะครับ แต่เนื่องจากว่าในยุคสมัยนั้นไม่ได้รับความนิยมมาก
ก็รอ พักกว่าจะได้ กว่าจะได้
ทางวัดก็วาง
ทำให้ขยะได้นะครับ
ไว้ที่วัดเพียงระยะสั้นๆ
ในช่วงเวลาที่ที่ผ่านไป
นะครับหลังจากนั้นก็เก็บ
ดังนั้นในความรู้สึกของเขาเนี่ย
นะเก็บไว้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน
ก็มา
มันไปเชื่อมโยง
ออกอีกทีหนึ่งช่วง
ในเชิงที่ว่าเอ้ยฉันทำสิ่งนี้แล้ว
ที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านสวรรคตนะฮะเนี่ยผมก็จะได้มาช่วงนั้น
มันความสุขฉันได้ สิ่งนั้นเนี่ย ฉันทำพฤติกรรมนั้นขึ้นมาเช่น
นะครับหลัง
การบอกว่าฉันทรมานลูกแล้วก็จบไปแล้ว
จะ มีหลายรูปแบบนะฮะ
บอก ที่สุดฉันจะได้ของเล่นอย่างเงี้ยเขาจะเรียนรู้ว่า
หลังจะมีหลายรูปแบบ
ทำ
รูปแบบ
ทำพฤติกรรมนี้
ก็จะฝังพระผงจิตรลดานะครับ
แล้ว จะได้รางวัลแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้รางวัลเขาบอกว่าฉันจะไป
ฝังพระผงจิตรลดาองค์องค์จิ๋วผมจะเรียกว่าองค์จิ๋วนะครับ
หน่วยญาติ
เพราะเท่าที่เจอเนี่ยเราจะเจอสามขนาด
แต่ว่า มันก็จะ
แล้วพระ
นะครับเช่น
จิตรลดาองค์จิ๋วเนี่ยเราจะเจอสีประจำวันนะครับมีทุกสีเลยตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์
ลูกกลับมาเล่าให้ฟัง จำได้ พูดยังไงลูกบอกโอ้เนี่ยมันยากนะแต่ว่า
นะครับ เป็นเป็น
ทำแล้วก็รู้สึกว่าเออน่าจะทำได้ก็ให้รางวัลให้
เอ่อเนื้อเรซินเหมือนกันนะครับ
ให้ความชื่นชมกับเขานะครับว่าไปกินข้าวอร่อยๆกันวันนี้
อย่างในองค์นี้นะฮะองค์นี้ที่มีเหรียญ ก็จะ